สวัสดีครับ ผมโค้ชหวานจากสัมมนาจับคอนโดมือเปล่าครับ วันนี้ผมจะมาให้ แชร์ประสบการณ์ในเรื่องของทำเลครับ ว่าทำเลไหนที่น่าลงทุนทำเลไหนที่จะขายได้ง่าย หรือว่าสามารถปล่อยเช่าได้ง่ายๆครับ ซึ่งก็คือ 1. Work ครับ Work ก็คือใกล้แหล่งงาน อย่างเช่น ใกล้โรงพยาบาล ใกล้มหาวิทยาลัย ใกล้ห้างสรรพสินค้า หรือว่านิคมอุตสาหกรรมครับ ถ้าคอนโดของเราอยู่ในทำเลนั้นน่ะก็มีโอกาสที่จะขายได้ง่าย หรือว่าปล่อยเช่าได้ง่ายเช่นเดียวกันครับ อย่างที่ 2 ก็คือต้องใกล้แหล่งที่คนพักผ่อนหย่อนใจครับ ซึ่งก็คือ play นั่นเอง ซึ่งเป็นแหล่งที่คนจะไป อย่างเช่นออกกำลังกายเล่นกีฬาสวนสาธารณะ หรือว่าไปช้อปปิ้งอย่างเช่น ห้างสรรพสินค้า หรือว่าใกล้ตลาดใหญ่ๆครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ play ครับ สุดท้าย way ครับ way ก็คือใกล้แหล่งที่คนเดินทางสะดวก อย่างเช่น สถานี BTS สถานี MRT ใกล้ทางขึ้นลงทางด่วน หรือว่าติดกับถนนใหญ่ครับ ถ้าคอนโดของเรามีทำเลอยู่ครบทั้ง Work Play แล้วก็ Way รับประกันได้เลยครับว่าจะ ขายได้ง่าย ปล่อยเช่าก็ ปล่อยเช่ามีราคาแล้วก็มีคนเช่าตลอด เพราะนั้นก็ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้กันดูนะครับ Work Play Way ครับ แล้วก็ติดตามรับชมความรู้ดีนี้ได้ตลอดที่ Facebook Fanpage Sweet Property ครับ แล้วพบกันที่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ